ตู้นี้นะครับอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับนี่ผ้าเดิมๆนะฮะ จากวัดเลยนะครับ คือเดิมๆฮะยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ตู้นี้ก็มีรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะ สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้ก็จะพามาชมพระเครื่องที่ตู้พระเครื่อง ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับมาดูกันนะครับว่าพระเครื่องที่อยู่ในตู้มีพระเกจิอะไรบ้างนะครับไปชมในคลิปกันนะครับ ครับมาชมพระเครื่องในตู้นี้นะครับว่ามีวัตถุมงคล ของพระเกจิอะไรบ้างนะครับ อยู่ตู้นี้นะครับอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ ตอนนี้ที่เห็นก็ มี หลวงพ่อเพี้ยนด้วยนะครับเครื่องรางของขลังแล้วก็มีเหรียญเสมาแปดสอง เนื้อปอกลูกปืนกับเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ มีเหรียญมหาลาภเนื้อเงินนะครับ มีรูปหล่อก้นถ้วยเจริญพรเจ็ดรอบเนื้อเงินนะครับแล้วก็มีลิงเนื้อเงินนะฮะนั่งอยู่นี่ นี่ฮะยังไม่เจอเจ้าของนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้หลวงพ่อพัฒน์เยอะมากเลยนะครับ มาชมองค์จริงเขาได้นะครับที่ตู้นี้นะครับ อยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ นี่ผ้าเดิมๆนะฮะ จากวัดเลยนะครับ ใหม่รุ่นเรานะครับแต่เก่ารุ่นลูกหลานนะครับ นี่ฮะ พระผ่าน พิธีพุทธาภิเษกดีมากนะครับแต่ละรุ่นนะครับนี่มีเครื่องรางของขลังนะครับ มีมีดนะฮะมีดหลวงพ่อพัฒน์นะฮะถ้าที่เห็นนี่นะครับ คือเดิมๆฮะยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ เนี่ย บางองค์ก็เลี่ยมเก็บผิวไว้แล้วนะครับ คือมีแต่พระสวยนะครับตู้นี้นะครับพระสวยมากนะครับ นี่นะมีทุกแบบทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับที่ร้านนี้นะครับตู้นี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ นั่นก็เป็นมีดหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่ฮะ ถือว่า ตู้นี้มีหลากหลายนะครับเครื่องรางของขลังนะครับไอ้ไข่นะครับ นี่ฮะ ตู้นี้ก็มีรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะ มีพระเนื้อผงนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบนะครับ ท่านใดที่มีความชำนาญต้องมาดูเองนะครับ นี่ นี่นะครับ ถือว่ามี ให้เลือกหลายแบบ นะถ้าเครื่องรางของขลัง พระเนื้อดินเนื้อผงนะครับ รูปหล่อเหรียญ เนี่ยหลายเกจินะฮะ นะนั่นก็มีเขากว้างหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ นี่ครับถือว่าตู้นี้นะครับอยู่ติดกันเลยนะครับ มาชมได้นะครับเข้ามาดูได้นะครับ ห้างเปิด สิบโมงเช้านะครับปิดก็ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ เส้นทางการเดินรถนะครับถนนลาดพร้าวนะครับอยู่ที่ ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะติดกับ ตลาดบางกะปินะครับ ภายนอกของห้างครับสามารถมองตัวตึกด้านนอกได้นะครับเอกลักษณ์ก็คือเป็นตึกทาสีสีม่วงนะครับ นี่ฮะมีสถานที่จอดรถนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสามนะขึ้นลิฟต์มาชั้นสามเลยนะครับ มาชมได้นะครับ ถือว่ามี พระเครื่องนะครับพระเครื่องรางของขลัง เยอะแยะเลยนะครับให้เลือกนะครับท่านใดที่มีความชำนาญ แต่ละแบบแต่ละอย่าง นะก็มาเลือกชมเลือกดูได้นะครับ ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับก็จะมี เกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลังนะครับมาให้ชมให้ศึกษาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel